อันนี้ จะออกไปอันนี้
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เพิ่นน่ะชวนกินเบียร์นะจ๊ะ
มื้อนี้ Pookie ก็พามาเลาะวัดบ้านโพนเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะ
นั่นแหละเพิ่นชวนเด้เพิ่นถ่ายรูป พระธาตุโพ่น มื้อนี้คนก็หลายหลาย
ถ่ายก็ถ่ายแต่วันอาทิตย์พู้นพ่อแม่พี่น้อง
เป็นวันอาทิตย์มื้อนี้คนหลาย
แต่บ่มีเวลาลงเนาะ เพิ่งจะเอามาลงมื้อนี้แหละ
สิพาย่างชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ย่างลงย่างข้างล่างแล้วจักหน่อยสิพาขึ้นไป ย่างรอบสามรอบเนาะ เดี๋ยวสิให้ลูกสาวเป็นคนถ่าย อันนี้คือลูกสาวเนาะ ลูกสาวเดียวกับหลานสาวเนาะมานำ
คนงาม
พากันขี่รถจักรมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ในบริเวณวัด เฮาย่างถ่าย อ้อมอ้อมออกไปนี่จ้ะ เออ ออกไปพู้น
แดดร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้อง
ถือดูล่ะ
พาขึ้นข้างเทิงกัน มื้อนี้ก็คนไทยมากราบไหว้หลายเนาะ หลายคักพ่อแม่พี่น้อง มารถตู้หนึ่งรถทัวร์หนึ่งเนาะคนไทย
มาใส่ของแม่ ไปย่าง มุน ถือ ถือกล้องให้ข้อยก็ได้ ระวังถืกมือเด้อ เฮ็ดคือเก่านะ มาข้อยสิจุดให้ ถือสูงๆไป
เราสิพา ไปหา
สามรอบ
ไฟเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปจุดธูปเนาะ แล้วเราก็จะขึ้นมาย่างสามรอบ ไฟก็จักอยู่หม้องใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่โดนแล้วก็บ่จำบ่ได้เนาะ เพิ่นย้ายหม้องใหม่เนาะ มันมีคนบอกว่าอยู่ลุ่มเนาะพี่น้อง หม้องนี้เป็นการเป็นหม้องจูดธูปจูดเทียนเนาะ แล้วก็ขึ้นไปเวียนเทียนข้างบน แล้วค่อยมาปักดอกไม้ข้างล่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะ แม่นบ่วะ โอ้ อันนี้แหละ ถือแล้วไป ไปต้องอันนั้นแหละ เปิดแล้ว เอา ย่างสามรอบ ถ่ายออกไปคุณนะลูกถ่ายไปเลย
ช่วงเช้านักท่องเที่ยวคนไทยจะมาหลายเนาะ หาช่วงบ่า เที่ยง แต่ช่วงบ่ายก็จะบ่มีคนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็จะมาขอพร ขอพร ขอบนนั่นบนนี่แหละ เพราะว่าพระแท่งทองเหลืองเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพิ่นช่วยเหลือคน บางคนก็มาแก้บน บางคนก็มาบน บางคนก็มาขอพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะลายตาแหน่หน่อยหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลูกสาวของปุกกี้เป็นคนถ่ายให้เนาะ มือก็จะบ่นิ่งปานใด ช่วงแปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่ก็จะแดดหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแต่ก็ว่ามีลมแหน่ บ่ถึงขนาดว่าร้อนแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หากผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะ พระธาตุโพ่นแถวคนอีสานเขาจะมักมาเที่ยวหลาย ค่ะวันนี้ อั่น บุญเดือนสามนี่แหละ บุญเดือนสาม บุญ บุญพระธาตุโพ่นสามมื้อสามคืนเนาะ ผู้ใดที่ อั่น อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เราจะย่างเวียนเทียนสามรอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องย่างให้ฮอดสามรอบแล้วก็ปักธูปจั่งออกมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เราจะขึ้นพระธาตุโพ่นในนี้นั้นต้องใส่ผ้าถุงหรือผ้าซิ่นเนาะ เราจะใส่ส้งใส่หยังบ่ได้เนาะพี่น้อง เป็นฮีตคองประเพณี
โอ้ย มือกล้อง ไป เอ้าเหยียบผากันก็เป็น <laughs> เสียบนี่ก็ได้ลูก โอ้ย ลูกสาวสองคน จักหน่อยจะกินจักหน่อยจะกินโอ๊ยเขาถ่ายคลิปเลาะก่อน
ต่อไฟก่อนติ ถูกเพิ่นบ่ให้เอาเขาตินะ
ถ่ายรูปบ่ ยืนถ่ายรูปแม่สิถ่ายให้ เดี๋ยวจึงถ่ายอีกเทื่อหนึ่งปะ หาบ่เห็นแล้วนางสร้อย ฮะ หาผู้เพิ่นบอกว่าถ้ากินเบียร์หั่นแหละ
อยู่ห้องกูบ่จัก
บ่ว่าอยู่พุ่นถ้าอยู่พุ่น มีแต่สิออกเมือแล้วค่ะบ่เห็นเลา แล้วแหละเอื้อย อือแล้วแหละย่างเลาะลิ้นก่อน หาเปียก แล้วเราสิเลาะเมือล่ะ
ปุกกี้ก็สิได้เลาะกลับกลับเรือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แดดแรง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้ปุกกี้มาโดยตลอดเนาะ ขอขอบมกขอบพระคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้าเด้อ
คนกลับนะ บางช่วงเช้าคนหลาย อืม กิน ช่วงอยู่พุ่น
จะพูดไม่ได้